และผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับผ่านไปแล้ว2ข้อเข้าสู่ข้อที่3นะครับยังรักษาเงินไว้ได้ 600,000 บาทและรถยนต์ Toyota Vios นะครับไปพบกับเขากันเลยคุณสายป่านอภิญญาและคุณอาเบนรัตน์ครับ
เอาชนะ
แล้วครับ อีทเลยใช่ไหม
แต๋วแตก ค่ะ
ครับ
ขอให้ได้อย่างที่ตั้งใจแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเริ่มเล่น The Money Drop Thailand และนี่คือหมวดคำถามข้อที่3ของคุณครับ ร้อนหรือตบ
ร้อนค่ะ
เลือกหมวดร้อนนะครับ มาดูกันครับ4ตัวเลือกในหมวดร้อนได้แก่ 44.5 44.6 44.7 และ 44.8 ครับ เอ๊ะทำไมมันไล่ๆมาติดๆกันแบบนี้ จะเกี่ยวกับร้อนอย่างไร และนี่คือคำถามข้อที่3ของคุณครับ ประเทศไทยเคยมีอุณหภูมิสูงที่สุดกี่องศาเซลเซียส
2.5 ตัดออก
เนี่ยน่าไม่หกก็เจ็ด มา
44.7 44.6 44.6 ที่รัก เชื่อน้อง อุ้ยไม่เอา ไม่พูด ถอนคืนคำ อุ้ย 40 จุดอะไรอ่ะ
จุดอะไร
คุณมีโอกาสวางได้3ช่องครับ
17
เร็วครับเหลือไม่ถึง10วินาทีแล้วครับ
ค่ะ
หมดเวลาครับ มาดูกันครับว่าวางไว้เท่าไหร่กันบ้าง 44.6 240,000 บาทอยู่ที่ 44.6 ครับ 246 เช่นกันและรถยนต์อีก1คันอยู่ที่ 44.7 นะครับ 240,000 เช่นกัน 44.8 120,000 บาท คุณสายป่านตัด 44.5 ไปเลือก 44.6 44.7 44.8 แล้วคุณก็มานั่งไล่กับคุณอาเบคุ้นไหม
ค่ะ
คุณก็คุ้นตลอดเลย ทำไมคุณคุ้นตลอดเลยอะ ยังไม่หมดนะ เอาละครับยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับ
ทำไมไปติดกันเลยอ่ะ
เปิดไป 2ประตูเท่านั้นตกลงไปแล้ว
หมดเลยอ่ะ
360,000 บาทและรถยนต์อีก1คัน
แล้วเราจะเอารถใส่กลับบ้านปะ
เหลือ 2ตัวเลือกเท่านั้นครับ 44.6 240,000 บาทและ 44.5 ที่ไม่ได้วางไว้เลย จะได้เล่นข้อที่4หรือไม่ มาเฉลยณตอนนี้กันเลยครับ 44.6 เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เก็บ 240,000 มาวางไว้ที่เดิมได้เลยครับเก็บเงินมาเลย อุณหภูมิสูงสุด 44.6 องศาเซลเซียสนะครับเพิ่งเกิดไปเมื่อ 28 เมษายนที่ผ่านมานี้เองที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ นะครับเรียกว่าทำสถิติเลยที่คุณบอกคุณคุ้นๆนั่นแหละ 44.6
ตอนไปแม่ฮ่องสอนก็มีหน้าหนาว
หน้าหนาวอย่างเดียว
เกาหลี ตัวเลือกจะเหลือ 3 ตัวเลือกครับตั้งสติให้ดีถ้าพร้อมแล้วไปดูหมวดคำถามข้อที่ 4 กันเลยครับ เกาหลีหรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นได้ญี่ปุ่นก็ได้ครับ
เลือกญี่ปุ่นนะครับมาดูกันครับ3ตัวเลือกในหมวดญี่ปุ่นคือ
ญี่ปุ่น
2 3 หรือ 5เอ๊ะ สายป่านทำหน้างง และตัวเลขนี้จะเกี่ยวกับหมวดญี่ปุ่นยังไงและนี่คือคำถามข้อที่ 4 ของคุณครับ อุลตร้าแมน มีเวลาอยู่บนโลกมนุษย์ได้นานกี่นาที 2 นาที 3 นาทีหรือ 5 นาที
5 นาที
ใครบอก
ญี่ปุ่นนะฮะ
เขาบอก
นะ
240,000 บาท 60 วินาทีเชิญครับ
จริง
ชัวร์ปะเนี่ย
อืม
เอาดีๆค่ะ
5 นาที
ทำไม ไม่ใช่ว่าบ้าเหรอบ้าเหรอ
เคยได้ยินมาว่า5 นาที 5 นาที
สาบาน
เชื่อ
เดินกลับนะ
<laughs> เดินกลับก็ต้องเดินกลับอ่ะ
10 วินาทีสุดท้ายครับ
อ่ะหนูเชื่อ
เอา
อ่ะ แน่ใจนะ
หมดเวลาครับ
โอเคแน่ใจนะ
วางเสร็จแล้วสองคนนี้ยังมองหน้ากันอยู่เลยคุณสายป่านดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจ
หนูไม่รู้
ครับ
หนูยังไม่รู้เลยซ้ำว่าโอ้
เคยดูอุลตร้าแมนไหม คุณอาเบเคยดูคุณสายป่านก็เคยดู
เคยดูค่ะ แต่แบบ
ผมเคยดูอยู่ครับ
หนูไม่ได้ปรับปลื้ม
แล้วเมื่อกี้เห็นคุณสายป่านดูไม่มั่นใจว่าเป็น5 นาทีคิดว่าคุณตัวคุณเองคุณคิดว่ากี่นาที
หนูไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าอุลตร้าแมนมีเวลาจำกัดบนโลกมนุษย์
มีเวลาจำกัด
เนี่ยค่ะอันเนี้ยคือแปลกใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าแบบ
เนี่ย อุลตร้าแมนจะมีปุ่มอยู่ตรงหน้าอกแถวๆนี้ใช่ป่ะพอเวลาใกล้ๆหมดมันจะเตือน
อ๋อเหรอ
มันจะเตือน
อันนั้นคือปุ่มเตือนเหรอ
ใช่มันจะมีสัญญาณสีเตือนนะครับว่าจะหมดเวลาบนโลกนี้แล้วแต่คุณอาเบดูมั่นใจ
ใช่ค่ะ
ผมมั่วครับ
อ้าว
อาแม่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผมว่าน่าจะ5ครับ
เวลาหน้าคุณมั่วนี่คุณหน้ามั่นใจมากเลยผมบอกให้ หน้าคุณ5ถามดีๆ5
อาเบ
มีพูดภาษาอังกฤษด้วย มีพูดภาษาอังกฤษด้วยความมั่นใจอีก
โอ้ยน่าโคตรเสีย
แต่ แต่ตอนนี้ มาสารภาพว่าคุณ
มั่วครับ
มั่วนะครับ ทำไมทำกับสายป่านแบบนี้ คุณทั้งสองคนเลือกตอบมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องยอมรับสภาพแล้วครับจะได้เล่นข้อที่5หรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดู
เจ๊งด่วน ร้านในฝันเลย
จะกี่นาทีเดี๋ยวกลับมาเฉลยหลังเบรกโฆษณา
โอ๊ย
อยู่บนโลกมนุษย์กี่นาทีเขาทั้งสองคนเลือกวางที่5นาทีทั้งหมดเลย 240,000 บาทไม่เลือก2นาทีกับ3นาทีเลยจะได้เล่นข้อที่5หรือไม่มาเฉลยกันเลยครับ ไม่ใช่2นาทีนะครับ
ไม่ใช่2 นาที
เหลือ3นาทีที่ไม่ได้วางไว้เลยกับ5นาทีที่วางทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องลุ้นกันต่อว่าคุณอาเบจะมั่วถูกไหม
โอเค
ถ้าพร้อมเฉลยเลยครับ คำตอบที่ถูกคือ3นาทีนะครับเงิน 240,000 บาทสุดท้ายตกลงไปข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
เอาเป็น3 นาทีเองอะ
ต้องนับถือคุณอาเบเลย นะครับ
แกเล่นอย่างนี้ทั้งวัน
อุลตร้าแมนนะครับเขาจะมี color timer อยู่ตรงแมนไม่ทราบคุณ นาทีนะ
ครับ
อยากให้ทั้งสองคนลองเรียกว่าบอกความรู้สึกกับคนทางบ้านเชิญชวนคนทางบ้านมาสมัครสักนิดหนึ่งครับ
โอ้โห มัน สนุก มันตื่นเต้น กดดัน แล้วก็ลุ้น แล้วก็ได้รู้อะไรที่แบบไม่รู้มาก่อนด้วยอะค่ะ ก็ มาเล่นกันค่ะ มาเล่นกันค่ะ สนุกค่ะ
มาเล่นกัน อ่ะคนนี้บ้างคุณอาเบ
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับอยากให้ลองสมัครเข้ามาดูแล้วก็ การลงทุนมีความเสี่ยง
การลงทุนมีความเสี่ยง
ต้องกระจายความเสี่ยง
อ๋อต้องกระจายความเสี่ยง
ครับ
วันนี้นะครับก็สนุกสนานทีเดียวนะครับขอบคุณคุณสายป่านอภิญญาและคุณอาเบนรัตน์ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาตักเชิญส่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ จะบอกว่าอยู่บนนั้นตื่นเต้นแล้ว แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มด้วยค่ะนี่แหละค่ะมากันเป็นคู่ช่วยๆกันเนาะ
คู่ต่อไปที่จะมาเป็นเจ้าของเงินสด2ล้านและรถยนต์อีก1คันจะเป็นใครไปพบกับเขากันเลยครับ
วันนี้เน็ตไอดอลสาว มันแก้วรุ่งตะวัน ขอพาคุณแม่บุญเรืองมาประกาศความสามารถ
ค่ะ
และผมสังเกตเห็นทีมงานของผมดูคึกคักเป็นพิเศษเลย คุณมันแก้วคือ
ก็โดนตั้งฉายาว่าเป็นเน็ตไอดอล
มาทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะครับคุณแม่มีลูกกี่คนนะครับ
สองคนค่ะ
สองคนคุณมันแก้วเป็นค
คนโตค่ะ
นโตนะครับ ภูมิใจกับคนนี้ไหม
ก็ไม่อะค่ะ
เอาทำไมฮะ ทำไมอะ
แล้วคุณ
ทำไมเขาดื้อหรือเขาไงเขาไม่ฟังเลี้ยง
ดื้อปะ
ก็ดื้อค่ะ
ยาก ดื้อเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อทำไมเตือนอะไรตักเตือนอะไรก็ไม่ค่อยฟังหรือยังไงและตอนนี้มายืนอยู่บนเวที The Money Drop Thailand แล้ว วันนี้ต้องตัดสินใจเวลาตัดสินใจคุณแม่เป็นคนตัดสินใจหรือคุณลูกเป็นคนตัดสินใจ
เป็นบางเรื่องมากกว่าค่ะ ส่วนมากจะไม่ค่อยปรึกษาแม่มาก
เป็น
จะชอบเชื่อในความคิดของตัวเองมากกว่า
แต่วันนี้ต้องมาตัดสินใจเรื่องเงิน
ก็ต้องยอมเชื่อบ้าง
เงินทองทองนะ งั้นเพราะฉะนั้นพยายามต้องเรียกว่าคุยกันให้ดี
ค่ะ
นะครับและตอนนี้คุณทั้งสองคนเป็นเจ้าของเงินสด2ล้านบาทแล้วเดินเข้าไปสัมผัสใกล้ๆเลยครับ
โอ้โหแม่
2 ล้านบาทสนับสนุนโดย KFC ครับ
เงินหนักละ
และยังมี Toyota Vios อีก1คันนะครับเอาละครับเอาเลิกเอาชัยเรียบร้อยกลับเข้าประจำที่ได้เลยครับจะได้เงินเท่าไหร่กลับไปนะครับขึ้นอยู่กับคำถาม7ข้อ
ของหนูอะเนี่ยแม่ ได้ทั้งหมดนี้แน่นอนค่ะ
อย่างนั้นเลยมั่นใจตั้งแต่ต้นเลยปรึกษาคุณแม่ก่อนไหมคุณแม่สะกิดเลย
มั่นใจค่ะ
ถ้าพร้อมเริ่มเล่น The Money Drop Thailand ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมแม่มือเย็น
และนี่คือหมวดคำถามข้อที่1ของคุณครับ
ยากไหม
เมาคลีหรือแฮร์รี่พอตเตอร์
เอาอะไรดี แม่รู้จักทั้งคู่ไหม งั้นเอา
เมาคลี
เมาคลีแล้วกันค่ะ
เมาคลีแล้วกันเอาละครับ4ตัวเลือกในหมวดนี้ได้แก่
ค่ะ
อเมริกาใต้ แอฟริกาใต้ อินเดีย หรืออัฟกานิสถานครับ
เดี๋ยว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 
อินเดียอินเดีย
เดี๋ยวนะคุณแม่มีชี้แล้วคุณแม่ยังไม่ทัน เรียกว่าจะมีคำถามเลยคุณแม่เริ่มชี้แล้ว
เพราะว่าไปดูกันมาด้วยอะไรด้วย
อ๋อไปดูกันมาด้วย
ใช่ค่ะ
เอาละครับออกตัวแรงแบบนี้
หนูมา
ต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไปดูคำถามข้อที่1ของคุณกันเลยครับ ในเรื่องเมาคลีลูกหมาป่าเมาคลีพลัดหลงอยู่ในป่าลึกของประเทศใด
โอเคเลยกาใต้ไม่ได้
2 ล้านบาทรถยนต์อีก1คัน60วินาทีเชิญครับ
แม่มั่นใจอินเดียใช่ป่ะ เนาะแอฟริกาใต้ไม่น่า
นี่ครับ
อินเดีย
ต้องวางให้ คุณมีโอกาสวางได้3ช่องครับ10วินาทีสุดท้ายครับ
ใช่แม่เราเร็วๆวะ
หมดเวลาครับ กลับเข้าประจำที่ได้เลย คุณแม่คุณลูกมั่นใจอินเดียเททั้งหมด2 ล้านบาทและรถยนต์อีกหนึ่งคันที่อินเดีย คุณแม่มั่นใจมากเลยอะ
ไม่อะค่ะ
อ้าวเดี๋ยวทำไมฮะเดี๋ยววางขนาดนี้ต้องมั่นใจมากนะครับ
น่าจะใช่ นิดหน่อยเพราะว่าเขาตื่นเต้น
อ๋อเขาตื่นเต้น
ไม่เคยออกทีวีเลยนะคะ
วันนี้ครั้งแรกเลย
ใช่
วางอย่างนี้ต้องมั่นใจเท่านั้นนะครับเพราะถ้าไม่ใช่อินเดียคุณหยุดตั้งแต่ข้อนี้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
คำตอบที่ถูกจะเป็นอย่างไรนะครับและจะได้เล่นข้อที่2หรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดู
ได้อันนี้แหละ เนาะ จับมือนะมือเย็นไหมมือเย็น
ไม่ใช่อัฟกานิสถานไม่ใช่
ชัวร์
อเมริกาใต้เหลือแอฟริกาใต้ที่ไม่ได้วางเงินไว้นะครับกับอินเดียที่วางทั้งหมด2 ล้านและรถยนต์อีก1คัน จะได้เล่นข้อที่2หรือไม่ เฉลยเลยครับ
ชัวร์ ชัวร์นะคะ
อินเดียเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ รักษา2 ล้านบาทได้เก็บมาวางไว้ที่เดิมครับ
ก็พอรู้ค่ะว่าเป็นป่าของ
หลายนะครับในป่าของอินเดียผ่านไป1ข้อรักษาได้2 ล้านบาทและรถยนต์อยู่ครบถ้วน